คุณหนิงอยู่ไหมครับคุณหนิง
โอ้ยแม่แม่แม่ระวังมันคมมันคมแม่แม่เอาไว้ห่างๆเขา เอามาให้บีมมาให้บีมมา ช่วยช่วยยกหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหญิงครับ อี ยี่สิบครับมายังครับ คุณพึ่งครับคุณพึ่ง จ่ายตังค์แล้วด้วยนะครับ มีไหมครับคุณพึ่ง ลุงโน้ต เอฟ ซี พิธีครับ อ่าลุงโน้ตลุงโน้ต ลุงโน้ต
อันนี้เรียกไปแล้ว หมดแล้วเนาะไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนทัพกันแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบหก โอ้โห อ่ะนี่ครับ ตบมือฮะรัวกอง หายไปเลยหายไปเลย ก็เดี๋ยวไปกันแล้วนะฮะ ใครอยากจะซื้อเป็นครั้งสุดท้ายก็ มามาซื้อได้ ขอบคุณครับทุกคนวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจาก บีมออย Family นะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทักทายป้า โอเคลูกครับ
อืม